เคสนี้นะคะ เป็นตะคริวจริงๆค่ะ ตะคริวใต้ตาตุ่มนี่เหรอ
อืมอืม
เดี๋ยวนะ มันเกร็งมาดิ พอไปนวดข้างโน้นข้างนี้มันเกร็ง ก็ขึ้น ตะคริวเดี๋ยวค่ะ ตะคริว พอเกร็งหน่อยก็จะเป็นตะคริวนะ เพราะคนที่เป็นตะคริว
อืม
ตรงไหนตาตุ่มนี่เหรอ
เออเออ
ตรงนี้
เออเออนี่นี่นี่
นี่บอก
นี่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 เออ
เป็นตรงนี้ตะคริว
ไม่รู้แต่มันจะมาจุดนั้นนะมาใต้
มันวิ่งมาจุกตรงนี้นะคะ
น่อง
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยงามตา เป็นผู้เชี่ยวชาญการนวดมีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี คลิปนี้นะคะพลอยจะมารีวิวเทคนิคการนวดรีดเส้นค่ะ อาการปวดขาและมีอาการชาเป็นตะคริวร่วมด้วยค่ะ อาการปวดขาและมีอาการชาเป็นตะคริวเกิดจากข้อสะโพกค่ะ ข้อสะโพกหนีบเส้นประสาท หรือปวดสะโพกเรื้อรังค่ะ หรือปวดหลังเรื้อรัง ปวดกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ จะทำให้ปวดขานะคะ เป็นข้างใดข้างหนึ่งก็จะปวดข้อสะโพกแล้วก็เล้าลงไปขาด้านหลังค่ะ แล้วก็ลงไปตรงน่องนะคะ ตรงใต้เข่า และไปตรงข้อเท้าตาตุ่มค่ะ และจะชาตรงฝ่าเท้าค่ะ ผู้ที่มีอาการแบบนี้นะคะ อย่าทิ้งการนวดค่ะ เพราะนวดจะช่วยได้มากๆเลย หากท่านไม่ดูแลนะคะ ก็จะชาและเป็นมากขึ้นนะคะ จะทำให้ใช้ชีวิตอย่างทรมานค่ะตรงนี้นะคะ
ตะคริวขึ้น
อันนี้เคสจริงค่ะ เป็นตะคริวที่ น่องแล้วก็ตรงตะตุ่ม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรีดก่อน เดี๋ยวนะคะ เขี่ยให้ก่อน ตะคริวใต้ตาตุ่มค่ะ นวดไปนวดมาตะคริวขึ้นนะคะ เคสนี้สาหัสจริงๆค่ะ ไปนวดขาข้างนี้นะคะ ตะคริวมากินข้างนี้ ตะกี้นวดไม่เป็นไรค่ะ พอมานวดขาข้างนี้ ตะคริวขึ้นมาข้างนี้ ลมก็ ออกอีก ลมมันขัง มันออกไม่ได้ค่ะ สอดนี่ก่อน ตะกี้ยังไม่เป็นไรนะคะ พอไปนวดข้างโน้นข้างนี้ตะคริวกิน ขนาดเรานวดแล้วนะ ตะคริว กินตรงใต้ตาตุ่มนะคะ เราก็นวดตรงสะโพก ตะคริวเกิดจากอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ ขาเป็นตะคริวค่ะ ขนาดนวดแล้วเป็นตะคริวนะ ดีขึ้นยัง
อืมดี
หื
เออ
ตะคริวไม่กินแล้วใช่ไหม จุกอยู่ไหม
มันเป็นเพราะลมมันวิ่ง
โอ้ลมมันวิ่งอะลมมันออกไม่ได้มันไป
ออกไม่ได้
นั่น กดตรงใต้ตาตุ่มนะคะแต่เป็นเลยอยู่ข้างบน ดีขึ้นยัง ตะคริวกินนะคะนวดเสร็จข้างนี้มานวดข้างนี้ตะคริวไปกินข้างนี้ค่ะ มันล้างนะคะมันตึงจัด พอเกร็งหน่อยมันก็จะขึ้นตะคริวก็จะขึ้น เราต้องนวดสองข้างนะคะ นวดเยอะๆหน่อย
โอ้ยทักษะก็จักเสียบโอ้
ก็เกิดจากข้อสะโพกนี่แหละค่ะ ถ้าเรานวดจริงนะคะไม่ออกสื่อเราจะนวดให้หมดเลยแถวนี้นะคะ เส้นตึง รีดนะคะรีดให้หมดเลยรีดฝ่าเท้าด้วย รีดฝ่าเท้าให้หมดเลยนะคะเนี่ยฝ่าเท้าจะตึง เจ็บไหมคะแถวนี้ลูกค้าเจ็บ
คือสิเจ็บคักเจ็บแน่ โอ้โห
อย่าดิ้นนะคะคุณลูกค้า อันนี้เคสจริงนะคะนวดจริงไม่ได้นวดนั่น มันเกร็งยิ่งเธอจะเกร็งสิเกร็งแล้วมันจะ โอ้มันน่องขึ้นเป็นมัดแน่ๆเดี๋ยวก็ตะคริวกินอีกห้ามเกร็งนะคะ ปวดขาเป็นตะคริวนะคะสนใจที่จะมานวดอาจารย์พยามตายินดีต้อนรับค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe กดแชร์ให้คนอื่นเขาได้เห็นคลิป ผู้ที่เขาต้องการความรู้วิชาความรู้นะคะสามารถที่จะเอาเทคนิคนี้ ไปทำงานได้จริงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเพจและช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตาด้วยค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะช่อง YouTube และเพจร้านนวดแผนไทยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ